สวัสดีค่ะกิจกรรมความเพียรสี่ครั้งที่30ิบค่ะเราจะเจอกันในบทสวดนี้นะคะเป็นครั้งสุดท้ายก็เดี๋ยวจะต่อกันที่90วันนะคะแต่น่าจะเป็นบทสวดใหม่ก็มาร่วมอนุโมทนาบูญณับบทสวดใหม่ด้วยกันนะคะวันนี้ ราล,ลึกถึงตั้งจิตระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าเราน้อมกร,ราบสามครั้งค่ะกร,ะราบครั้งที่หนึ่งกร,ราบครั้งที่สองกร,ราบครั้งที่สามบัดนี้วันที่21ธันวาคมพุทธศักราช2567 เป็นวันที่30ที่ข้าพเจ้านางสาวอุตสา,สา,สามหะนอกขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยพระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน วันนี้ไม่ได้ใหญ่แค่ตัวนะคะใหญ่ยันเสียงเลยค่ะอากาศเปลี่ยนนะคะเสียงก็เลยเปลี่ยนตามมาค่ะบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักรลาวิจักกวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัตธำมังมนุษย์ มุนิราชสสาสุนันตุสักขะขโมคะทังสะเคาเมจรูเปคริสิกขรัตเตจันตลิเขวิมาเนท่เปลเตจัาามตรูุวานาคาฮานีเคหาวัตถุมหิเขเตพุมมาจย,ยันตุเทวาชะลทละวิสเมยักขะขันทับยักขะขันทับพระนาคาติทันตาสันติเกยัยงมุนิวราวัจนังสาทวเมสุนันตุ ธรรมสวัสกาโลอยมพัทันตาธรรมสวนสกาโลอยมพัทันตาธรรมสวัสกาโลอยมพัททนตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่สามบทสวดไตรสรนคม พุทธังสรนางคัจฉามิทำมังสรนางคัจฉามิสังคังสรนางคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรนางคัจฉามิทุติยัมปีทำมังสรนางคัจฉามิทุติยัมปีสังคังสรนางคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรนางคัจฉามิตติยัมปีทำมังสรนางคัจฉามิตติยัมปีสังคังสรนางคัจฉามิบทที่สี่บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตทิเมสละนังอัญญพุทโธเมสละนังวรังเอเตนะสัเจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตทิเมสรละสรนังอัญญธรรมโมเมสละนังวรังเอเตนะสัเจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตทิเมสละนังอัญญสังโฆเมสละนังวรังเอเตนะสัเจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมัยยังพระขวาสเกสุวิหารติกะปีลาวะทุสมิงมหาวณี มหาตาพิคุสังเคนาะสัตถิปัญจนตเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวาราหันเตหิทัศหิจโลกรธาตูหิเทวตาเยูุเยนะสนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายพิคุสังคันจกักอัโกจโคจตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางอัตาทโหสีอาทยังอะยังโขงพระขวาส,ส,กกสักเกสุวิหรารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนาะสัตถิปัญจมาเตหิพิคุสเตหิ สัพเพเหวะอาราหารันเตหิทัศหิจโลกัาตูหิเทวตาเยปูเยนาสนิปฏิตาโหติพระควันตังทัสนายาพิคุสังคันจย,ยันนุมะมะยัมปิเยนาพระควาเตนุเตนุปยังกะมเมยยมาอุปสังกมิตวาพระควาโตสันติเกปัจเจกคาถาภาษยามติอัทโคตาเทวตาเศยธา,าปีนามะพาระวะปุริโสสันมัญชิตังวา พาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเจยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอธโคตตาเทวตาพระคะวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถังกุอัถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอัต อาตะคำหาอิมังธรรมะสมัยยังทักขิตาเยวะอปปราชิตสังคันติอัทะโขอ,อปปราเทวตาพระขะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะพิขวโวสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชูก,กะมะกังสุสารถิวะเนตาน,นิคาเหตตวาอินทริยาน,นิลขันติปันทิตาติอัทโคอ,อป,ปราเทวตาพระขะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีขัง อินทขีรังโอหัตจ,จะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักปุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอัป,ปร,ราเทวตาพระควตโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเ,เกจิพุทธังสระนังคะคาตาสีนะเตคมิสันติอาัอาปายะภูมิงปะหายามนุมานุสั่งเทหังเทวากายังปริปุเรสันติติ อาชะโขพระเขาวาพิขุอามันเตสิเยพูย,ยนาพิกเวทัสสุโลกทาตุสุเทวตาสนิปต,ติตาโหติตถาคตังทัศนายาพิกุสังคันจะเยเยปิเตพิขเวอเหตสุอตีตัฏมัทานังอรหันโตสมมาสัมพุทธธาเตสัมปีพระขวันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหตสูงเสยถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตพิขเว พวิสันติอนาคตะมัทานานัระหันโตัสมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระขวันตานาังเอตะปรามาเยวะเทวตาสัน,นิปติตาพวิสันติเทเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิขิขตสามีพิกเเวเทวกายนานังนามานิกิตตยสามีพิกเเวเทวกายนานังนามานิเทศิตสามีพิกเเวเทวกายานังนามานิตังสุนาต t สาธุกังมานสิกโรธาาสิตาามิติเอวัมพันเตติโขเตพิกขูพระขวาโตปจัโสสุงพระขวาเอตทะทวโจะสิโลกามนุษย์กัสามิยะธะภูมิมาตะต,ะตะทัสสิตาเยสิตาคิริคับพระรังไปหิตตาสมาธิตาปุทูสีหา,หาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะ นะสาสุดธาวิปสันนะมะนาวิสาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวทเวตโตอามันตยีสัทธาสาวเกศัสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกโบเตจะอาตปะมะกาุงสุตวาพุทธศาสนางเตสัมปาตุระหุยานังอามนุษสานะทัศนางอเปเกสัตมัทขุงสหัสสังอาทาสัตตะยิงสตังเอเกสหัสสานางอามนุษสานะมัทสุงอเปเกนันตะ มัทักขุงทิสาสัพพาพุตาอาหุงตันจะสัพพังอภินยยะวาวะคิตวานะจักขุมาตตโตอามันแตยีสัทธาสาวเกศสาสเนสะเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโบหังกิติ กิตตยิสามีคิราหีอนุปปภโสสตตสหัสสาวยาขะาภูมมากะปิลวัทวะอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสินโนโมทามนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวะนางชะสหัสเหมวตารยาขานันตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสินโนโมทามนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวะนางสตารคิาติสหัสสายาขานันตวันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสีโนโมทามานาอภิการรมุงพิกูนังสมิติงวันนางอิเจเตโสรัสสะหัสายะขานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสีโนโมทามานาอภิการมุงพิกูนังสมิติงวันนางเวสามินตาบัญจะสตายะขานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสีโนโมทามานาอภิการมุงพิกูนางสมิติงวันนางกุมเพโรราชคาหิโกเวปุลัสสนิเวสนางพินโยนางสตาสหัสสังอักยะขาถัง ไผยิรโปาสติกลุมพิโราาราชาคะาราชาคะาฮิโกสโสปาคาสมิติงวนางปุริมันจะที่สั่งราชาทัาตตะโถปัสสาสติคันทับพานางอธิปติมหาราชายสยศศิโสปุตตาปิตัสาภาโบอินทน,นามามหาพลาอินิมันโตชุติมันโตวันนาะวันโตยสยศสิโนโมโูธมานาอภิกามุงพิขุนางสมิติงวนางทักขีนันจะทิสังราชาวิรุณโหตประสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตปิตัสสะพระหโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัตสิโนโมรามนาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวันนาง ปจิมันจัตทิสั่งราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิตปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทนาามหาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรมนาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวันังอุตตดรันจัตทิสั่งราชากุเวโรตัปัสสาสติยขานังอาิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทนาามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมธมนาอภิกามุง พิกูนางสมิติงว่านาภูริมาทิสังทัตดัโถทักคิเนนะวิรุณหโกปัจีเมนะวิรูปโกกูเวโรอุตาราังทิสังจัตตารเตมหราราชสมันตาจตุโรทิสสะตัธละมานาอัฏฐังสุวเรกัปิลาวัทะเวเตสังมาตมายาวิโนทาสาอาคูวัจานิกาสถามายากุเพนตุวเวเพนตุว,วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสถโถจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมโยจะ,ะเทวสุโตจะมาตลี จินตเสโนจักขันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพระรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมธมานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวนางอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหาตัชการกรรมพระรัตสัตระอาคูปายาคาสาหยาติภิยามุนาทัตระัาจาอาคูนาคายาสาิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนาง เยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขิววิสุทธาจักผูวิหารยะเลยะสาเตวานามัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันธนานาคาราชาณมาสิสุปัน,นโตเขมามากาสิพุทโธสันหายิวาจาหิอุปปวหกยันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัดเทนะสมูตมังอสุราสิตา พาตโรวาสวัสเตเสตอิทิมันโตยศส,ตสิโนโกาลกัญชามหาพิสมาอสุรธา,านเวคษสาเว,าเวปจิตติสุจิตติจปะปหาราโทนมูจีจหสหัสตันจะพริปุตตานางสัพเเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนางลาหุพัฒมุปาคมุสมโยธานิพัฒนเตพิกขุสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวะร,รุนาวารุนาเทวาโสโมโจะยะสัสสาสหะ เมตากรุณากกยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัเสเตทัศทะกายาสเพนันนตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามูภิกขูนางสมิติวานังเวณูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุกเวยมาจะท่านสูปนิสาเทวาจันทามาคูปรากิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคุปรากิตานขัตตานิปุระกิตตวาอาคูมันทวลาหะกาวสูนางวัสวโศเถโศสะโกปะคาปุรินทโททัเสเตทัศ ทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมโูธมานาอภิกรมูปิขูนังสมิติงวนางอธาคูสหาภูเทวาชาลมามคิสิกา,าริวะอาริถกาจารโรชาจ้าอุมาภุพะนิพาสิโนวะดุนาจาหธรรมาจ่าอจุตตาจาอเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนถ้าเศเตฐสทกักายาสเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสิโนโมโทามานาอภิกามุงพิขุนางสมิติงวะนางสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิดถาปัทูสิกาอาคูอาคูาคมโนปะทูสิกาอาถาคูหารโยเท<อ>วา,<ม>าเยจโลติโลหิตวาซิโนสเซเตเตสตากายาส,สเพนันตตวันนินนนโน อิต,ติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสัสิโนโมทามานาภิกามุงพิกขุนางสมิติงวะนางสุกาการะุมหาอารุณาอาคูเวคณะสาสหาโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักชนาสะทามันตาหาลัคชามิสกาจะยะสัสสีโน ถานอยังอาคาปะจุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสพเพนะนตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมามนาอภิกาุงพิขุนังสมิติวนันางเกมิยาตุสิตายามากัฏกาจะยะสสิโนสัมพิตากาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิม,มานารติโนอาคูอัฐาคูปะระนิม,มิตา ท้าเสเตท้าสัทธากายาสัพเพนนะตะวันนิโน,โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสิโนโมรัามานาภิกามูภิกขูนางสมิติงวานาง สัตเทเตเท,เทวานิกายาสัพเพนานะตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสหสหปวุทธชาติมัคคีลังโอคตินนามะนาสวางทะเขโมคขาตรังนาคังจันทังวะอสีตาติตังสุปรมาประมะาโตจ่าปูตาอิทิมาโตสหสันนังกุมาโรโอติดโสดจะโสปคัสสมิติงวนานังสหสพรมมโลกานางมหาพรมมัตพิติจติ อุปปันโนชิตมันโตอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสถ้าเสตตะอิสราอากูปเจกวาสวัตติโนเอเตสัญจามัชโตอาคาหาริหาริโตปริวาริโตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสรพมเกเมมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยางเอทะคันหัทะพันธะทะราเกนะพันธมัทุโวสมันตาปริวารลทะมาโวมุจิทะ โกจินางอิติตัทามหาเสโนกันนาเสนาอเปสยีปานีนาตละมาหัจจะสารังกตะวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสุวิชุโกตัทาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสพังอภินายะววคิตะวานาจักคุมาตะโตอมันตยีสัทธาสาวเกศเสนระเตมารเตนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโว จะอาตับปะมะกระดุงสุตวาพุทธัสสะศาสนาวีวีตะราเคหิปะกามมงเนสังโรมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพายาตีตายะสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทบทีท่6บ,บทสวดธรรมจักรกับปวัตนาสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังพระควาพระนาศียังวิหรติอิสิปตเนีมิขทาเยตตระโขพระควาปัญจว,วัคคียภพิขูอามันเตสิทเวเมพิกเวอันตาปะปะพระชีเตนะนะเสวิตาพยโยใจยังกาเมสุกามะสุขัลิกานุโยโคโฮิโนคัมโ,โมโปรุชนิโกอนาริโยอนันทาสันหิโตยะโยใจยัง อธกิลมาฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิฆเวอุโคอันเตอนุปคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกรณณียานัครณอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพธายานิพานายะสัมวัตติกตมาจัสสาพิฆเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธจักขุกัณณียานัครณอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพธายานิพานายะสัมวัตติอายะเมวะ อริโยะธางคิโกมัคโคเสยธีถังสัมมาทิติสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณิอุปสมายะอภิญญาะสัมโพธายานิพานายะสังวัตติอีทังขบปนาภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิ ทุกขาชราปิดทุกขามรชัมปิดทุกขังโสกับปริเทวะทุกโขเทมะนสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิอสัมปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดฉังนะละพติตัมปิดทุกขังสังคิตเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอีทางโขปนาพิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหา โปโนพะพวิพานันทิราคาสหคตาตตตตราพินันทินีสยถีถางการมตันหาภวตันหาวิภวัตตันหาอีทางขบปนาพิกเวทุกขานิโรโธอริยสัจจโยตัศยวะตันหายะอเสสะวิราคานิโรโธจากโคปนิสปตินิสัคโคมติอนาลโยอีทางขบปนาพิคเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจ อายะเมเวะอริโยอ,อัฏฐังคิโกมัคโคเสยธีทังสมาธิทิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาจีโวสัมมาวายาโมสมมาสติสัมมาสมาธิญญาอีทางทุกขังอริยสัจจัน,นติเมพิกเวปุเพอนน,นุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตั้งโขปนิธังทุกขังอริยสัจจังปะริยนเยยันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุ จักขุ่อุตตปาทีญานังอุตปอตปาธิปัญญาอุตปาทิวิชาวอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาปริญญาตันติเมพิกขเวปุเพอนันตุ สุเตสุธรมเมสุจักขุอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจติเมพิกเวปุเพอนันุสเตสุธรรมเมสุจักขุอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโกอุตปาทิตังโขปนิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมพิกเวปุเพอนันุสเตสุธรรมเมสุจักขุอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชา อุตปาธิอาโลโกอ,อุตปาธิตัง an an <S 2 facial> ้งโขปนิทังทุกขสมุทโยอรญยอริยสัจจไปหินติเมพิกเวปุเพออนุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิปาทางอีทังทุกขะนิโรโุอริยสัจจติเมพิกเวปุเพออนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิ ตังโขปณิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตับพันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อีทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเจนติเมพิกเวปุเพอนุสเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัยจจงเพราะว่าพา พาเวตพันติเมพิขเวปุเพอนันุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิยาโลโกุตปาธิตังโขปณิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังพาวิตันติเมพิขเวปุเพอนันุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิยาโลโกอุตปาธิยาวกีวัจเจเมพิขเวอเมสุจตูสุอาิยาสเจสุอ เอวันติปริวัตถังทวาทศาการังยถาภูตังยานทะัศนังนะสุวิสุทธังอโหสีเนวตาวานางังพิฆเวสเทวเกโลเกสมารเกสพัมมะเกสะจรมานะพัมมานิยาปชยาสะเทวะมนุษยายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิเงะพิสามพุทโภปัปปญญาสิงยะโตจกโเมพิฆเวอเมสุอิเมสุจตูสุอริยสเจสุเอวันติป,ปริวัตถังบริวัตังทวารทศาการัง ยถาภูตังยานทะัศนังสุวิสุทธังอโหสิอัถาหังพิกเวสเทวะเกโลเกสะมาระเกสะพรม,มเกสะสนา,มมานะพรมนณยาปชัยยาสเทวะมนุษสายะอนุตรังสามมาสามัมโพติงภิสามพุโทโธปรจัจญญาสิงยานันจะปะนะเมทัศนังอุทปาทีอากุปปาเมวิมุติอะยะมันติตาชาตินัตถานิปุปุปนัพโวติอิทมะโวจะภะควาอัตตมนะนา อตตมนาปัญจวคียาภิกขูพขะควโตภาสิตังอภินันถุงอิมัสมินจะปะณาเวยากะระนัสมิงยะมาเนียยะสมโตโกนทันยสะวีระชังวิตะมะลังธรรมาจักขุงอุทปาธิยังกินจีสมุทยะธรรมางสับพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวัติเตจัปภควัตตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัตธามนุสาเวสุงเอตามภควัตตาพรณสียังอิสิปตเนมิคาถายอนุตรังธรรมจักรกลางปวัติยังอปติวัติยังสมณีเนะวาพระมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมูนาวะเกนจิวาโลกัสสมินติภุมมานางเทวานางสัตธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวตาเทวาสัตธามนุสาเวสุงจัจาตุมมหาราธิกานางเทวานางสัตธังสุตวัตตวิง ตาวะติงสาเทวาสัทธามนุษสาวเวสุงตาวติงสานางเทวนางสัทาังสุตวายามาเทวาสัทธามนุษสาวเวสุงยามานางเทวานางสัทาังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุษสาวเวสุงตุสิตานางเทวานางสัทาังสุตวานิมมานณนรตีเทวาสัทธามนุษสาวเวสุงนิมมารตินางเทวานางสัทธังสุตวาปะรินมิตะสวัตวตีเทวา สัทธามนุษย์สาวเวสุงปารณิมิตรวะสาวัตตีนางเทวานังสัทธรรังสุตวะพัมกาย,ยิกาเทวาสัทธามนุษย์สาวเวสุงเอตัมพะคกวตาภารณสิยังอิสิปตัตเนมิฆทายอ,อนุตรังธรรมจักกังบวติตังอปปติวัติยังสามเนนะวาพัมเมพัมเนนะวาเทเวนาวามาเรนะวาพรมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหเตน,น,นาชชเนนาเตหมุมุหุเตนะ ยาวะพัมมะโลกาสัตโทอับคุดคัดคัดจิตจะยันจทะทัศสหัสสีโลกธทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภะวาอุทานังอุทานีสีัญญาสีวัตโกวัตโพโกน,นโยัญญาสีวัตโพโกน,นโยติอิติหิหังอายสัมมโตโกน,นยัสะ ัญยาโกนทันโยเตลนะนามังอโหสีติบทที่เจ็ดพุทธ,ธานุสติอิติปิโสพระควารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตรโรปุริสธรรมมาสารถิสัทธาเทวมนุษยา์นางพุโทโธภควาติบทที่8ธรรมานุสติสวกาขาโตพระวาตา,าโธโมสติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอกปะณียโกปัจัตตังเวทิตพโพวินยูหิติ บทที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนภควโตสากสนนวสาก,สก,สกสังโคอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคญาที่ทางจาตาริปุริสยุคาีิอัฏฐาปุริสักุคลาเอสาพภควโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกณนิโยอุรยอตรางปุญญาเขตตังโลกัสติ จินดามณีปียังบทที่10จินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวโอระหังปโตันจักมหาราชาตาวังมังโปสัตถูโนทีปังกาเรเทโวสุโพเศธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวัตตาปียังกันตังสาริปุโตพวันตุเมสิธิลาพังชนะเนเยมณีจินดาปียังจัตถานางสเเชนาพระหูชนาปียังมะมะ บทที่สิบเสกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรางหิตังเทวามนุษย์สานังพุทธเตชีนาโสธินานสัตตุปัทวาสัพเพทุขาวุปะเสมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรางปริราหุปสัมมานังธรรมเตชีนาโสธินานสัตตุปัทวาสัพเพพยาวุปะเสมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรางอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆเตชีนาโสธินานสัตตุปัทวาสัพเพโลคาวุปะเสมนตุเตจบที่หนึ่ง ยีตีปิโสพระขาวาอราะหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจจรณสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรบุริสธรรมสารธิสัทธาเทวมนุษยา์นางพุโทโธพ,พระขวาติสวกขาโตพระวตาธโมสันติิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกอุปนญยิโกปัจจตังเวทิตโภวิญยูหิติ สุปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆสามีจีปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆยะที่ทางจตาริปุริสายุคาเนอยถาปุริสปุคะลาเอสสะพะคาวะโตต่าวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกระนิโยอนุตรางปุญญกเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระถังปะโพจันจะมหาราชาตะวังมังโพสัต สัตถูโนทีปังกาเดเทโวสุโพเสธิกิจจิเทโวเยสักโกปัดชังทัศมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณนีจ,จินดาปิยังจัทธนังสัพเพชนาพรหูชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนางโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตชีนาโสตินานัตสตุปปัถวาสัพเพทุกขาวุปะเมนตุเตสกัตตวาธังมรตนะนงโอสถังอุตมังวรังปริรังหุปสัมมนังธรรมเตชีนาโสตินานัตสตุปปัถวาสัพเพพยาวุปะเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนะนางโอสถังอุตมังวรังปาอาหูเนยยางปาหูเนยยางทักษังคเตชีนาโสตินานัตสตุปปัถวาสัพเพโรคาวุูปะเมนตุเตจบที่สอง อิตติปิโสภควาแะหังสมมาสัมพุโทโธวิชาจจรณะสัมปนโนสุขโตโลกะวิทูอนุโตโรบริสธรรมะสาระทิสัตถาเทวมนุษสานางพุโทโภควาติสวะขาโตภควตาธโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนพระควตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควตโตสาวกสังโฆยยาปฏิปันโนพระควตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควตโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสัยยุขานิยธาปุริสปุคะลาเอสะพระควตโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกะดานิโยอนุตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังธาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังวังโพสัตถุนโนทีปังกาเดเทโวสุปโปเสทีกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปียังจัตนางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สกัตตวพุทธรัตนางโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษย์สานางพุทธเตชีนาสโทรินานสัสตุปัทวาสเพทุขาวุูปะเสมตุเตสกัตตวสังฆธรรมรัตนางโอสถังอุตมังวรังอริลาหูปะสัมนังธรรมเตชจนาสโตินานสันตุปัทวาสเพระยาวูปะเสมตุเตสกัตตวสังฆรัตนางโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยงสังฆเตชีนาสโทรินานสันตุวสันตุปัทวาสเพระยาโลคาวูปะเสมตุเต